ด้วยกันที่ราคาพร้อมครับโอ้โห เขาจะทำการแบ่งเป็นทีมระหว่างทีมเสื้อดำและทีมเสื้อหลากสี เป็นการโชว์ลวดลายท่าเต้นไม่ว่าจะเป็นการยืนนั่งหรือนอนหรือการกระโดดและ ด้วยลีลาอันสวยงามตามเข้าจังหวะเพลง สุขภาพนี่มือกำไข่โอ้โห แม่ โอ้โหคุณพี่หมวกส้มเหลือเกินอาจารย์ โอ้โหมูนวอล์กออกมาด้วยแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจับ นี่เลย โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวจะต้องมาท้าดวลกับคุณครูมิมี่ครับซึ่งเคยเป็นแชมป์เก่า ในการเต้น B-boy มาแล้ว วันนี้คุณครูมิมี่ก็จะนำในท่าทางทักษะ การเต้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น การแข่งขันแบบ battle ด้วยลีลาและท่าทางอาณา เขาบอกว่าชื่นใจชอบใจขอเสียงปรบมือ นี่ครับเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่สมควรเป็นอย่างยิ่งในการให้เกียรติซึ่งกันและกันเอาละครับเจ้าหนุ่มคนนี้ มาทำอะไรเขามานอนเกลือกกันนี้แล้วเขาก็ไปครับ มาดูเจ้าโม่ รองเท้าเหลืองอีกครั้งหนึ่งเป็นการโชว์แรกครับโอ้โห สองรอบด้วยการตีการเดียว ไอ้หนุ่มเสื้อส้มมาอะไรอะไรเธอนี่อยู่แค่ฉันแค่นี้แค่ผายมือเอออะไรโอ้โหเอาป๊อปปิ้งว่าไอ้จะถอดเสื้อไอ้ยา เฮ้ยเฮ้ย ดูท่าทางท่านี้ไอ้ตะขาบแมงป่อง โอ้โหจับไม่ค่อยเป็น สุดยอดทีเดียว อันนี้โชว์ boxing กันสองคนเฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห เอ่อรู้สึกจะคันไปหน่อยนะจ๊ะจับสะโพก แน่นอนครับชื่นใจชอบใจเพื่อเป็นเกียรติอีกสักหนึ่งรอบขอเสียงปรบมือ กรุณาจับขนตาดูได้เลย จับตา อ๋อจับตาก็พอเพราะว่าจะเป็นฉากเสี่ยงตาย เป็นท่าที่สุดยอดที่สุดที่ที่เคยทำมาและไม่เคยแสดงให้ใครดูมาก่อน กับน้องๆด้วยการเต้นโยกย้ายใส่สะโพกให้เข้ากับจังหวะเพลง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจับปลายเท้าสองข้างซึ่งยากเหลือเกินในการทรงตัว ฉันไม่ยอมครับกับไอ้หนุ่มเสื้อเทา ด้วยรองเท้าและถุงเท้าไม่ใส่ เขาบุคคลนี้เคยไปเต้นโชว์ที่สยามพารากอนมาแล้ว ได้รับคำชื่นชมเกลียวมาเลยทีเดียวกับรองเท้าแตะ โอ้โห มีโชว์ โอ้โหชื่นชอบเหลือเกิน ไอ้โม่งอีกแล้วครับ เป็นการสับเท้าหลอกแล้ววนเท้าหนึ่งรอบ วนกันมาสามรอบโอ้โห เฮ้เฮ้ เจ้าหนุ่มคนนี้ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ จะทำการโชว์หกสูงและทำการโชว์ก้นกบพิธีการ ให้ เจ้าหนุ่มที่ใส่รองเท้าคอนเวิร์สนี้เขาจะมาทำการลุกนั่งห้าสิบครั้งให้เราดู จะโชว์ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา แล้วก็ฉีกขาให้ดูขยับขยับเป็นตะข่าย แล้วเขาได้มือกุมเป้า กุมเป้าแล้วยกขึ้นมา เพื่อเขาก็หกสูงกระดิ่งกระดิ่งครับ ตามด้วยการท่าหนอนกระดิ่งกระดิ่ง เจ้าหนุ่มเสื้อฟ้า กางเกงเขียวจะมีอะไรทีเด็ดครับ ถ้าใส่หมวกเหลืองอีกหน่อยจะเป็นบูดาเปสต์ ทันที ถ้าใส่หมวกแดงจะเป็นสร้อยหมวกแดงครับ อันนี้มีไขว้ขวาหลอกซะด้วย รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดในการฉีกขานิดนึงเพราะว่ากางเกงมันตึงหรือของเขาใหญ่ก็ไม่รู้ นี่เป็นการเต้น B-boy สุดยอดสุดยอดของน้องๆพี่ชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งได้ทำการฝึกซ้อมกันเมื่อเย็นนี้นี่เอง นะครับได้ทำการฝึกซ้อมนานแล้ว นะครับ เป็นการเต้น ช่วงท่าลีลาหนอนกระดึ๊ โอ้โหไอ้หนุ่มบ้านนอกปากหม้อ ไอ้หนุ่มบ้านนอกของเรานี้อย่าคิดว่าเขาแต่งกายบ้านนอกแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาคนนี้นะครับรองเท้าเหม็นที่สุดในห้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งดูคนนี้ครับอย่างเขาทำอะไรเขามาแข่งอยู่โอ้ไมเคิลแจ็คสันให้ให้ผิดท่า moonwalk จับกางเกงแล้วก็ลูบเป้าแวบแวบ โอ้โหหมุนเกลียวสามรอบเฮ้ ถอดแบบมาจากไมเคิลจอร์แดน อ๋อไมเคิลแจ็คสันเลยขอโทษ สำหรับเจ้าหนุ่มคนนี้ครับเป็นหนุ่มตีหน้าหม้อ ฉายาเขาชื่อว่าจุกกูน้อยสิทธิ์หอยสัง ไอ้ย โอ้ร่างกายเขาไปคลื่นหมดเลย โอ้โหจ้า สุดยอดครับป้าแม่ นี่เพื่อนใครใครไม่รู้เพื่อนตูตูไม่สน ไอ้หนุ่มเมืองส้มอีกแล้ว หนุ่มส้มเขาทำอะไรกระดึ๊บถอยหลังกระดึ๊บถอยหลัง เพื่อนที่เพื่อนๆถอยนั้นเพราะว่ารองเท้าเขาเหม็นอีกคนหนึ่งครับ หกสูงสี่ขาหกสูงสี่ขาตบมือครับชอบมากท่านี้สุดยอด โอ้โห หนึ่งนาทีตอบตอบโอ้โห บอ สุดยอดจริงๆ เจ้าคนนี้เป็นพี่น้องกับป้อยหมวกแดงครับอันนี้สีเสื้อแดง ขอเสียงปรบมือดังให้กับการแสดง B Boy